เป็นการ ปืนขึ้นลำนะครับ ปึ๊บ ขึ้นลำแล้วเดี๋ยวนี้ ต้องฝึกบ่อยๆ ต้องเชี่ยวชาญ ยิงปึ๊บ บรรจุกระสุน วันนี้ก็จะเป็นสามแปดสมิธครับเวส เอาคุณยิงขาเหรอครับ
แล้วยังไงต่อ
ก็ปลดครับ โอเค
ตรงกลางโอ้ก็ชัดเลยเนาะ
เอาปลดแม็ก เคลียร์ลูก โอเคโอ้ใจเย็นพี่แหมเจ้าว่างเจ้าว่าง เอาเอา โอเค
ขึ้นบนเลย
ครับ
มันไม่ขึ้นอ่ะโอ้ย
ปืนสะบัด กลางเลยใช่ไหมโอ้เอ็ก นะ นี่ก็จะเป็นสมิธแอนด์เวสสันแล้วครับ โอ้นี่ยิงอะไร เหรอหรือว่าจะขุดดินอ่ะ
โดนโดนเมื่อกี้ก็โดน